บ้างเดี๋ยวผมเช็คราคาทีเดียว
อ่านะครับ เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อนะครับ กับรถ Suzuki Street Magic คันนี้นะครับ ก็จากที่ครูทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมีอะไรบ้างครับ สตาร์ทมีไฟออกหัวเทียน น้ำมันเบนซินมี แต่เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดทั้งสตาร์ทมือสตาร์ทตีนไม่ติดเลยนะครับ แล้วครูก็มาถอดเช็คไฟ ก็ปรากฏว่าทุกครั้งที่สตาร์ทเนี่ย มันจะมีน้ำมันเนี่ยขึ้นไปบนหัวเทียนตรงนิ้วที่เราอุด ซึ่งครูก็วิเคราะห์ว่าน่าจะเกิดจากซีลปั๊ม ทู ที เนี่ยตัวเนี้ยมันรั่ว มันก็เลยมีน้ำมัน ทู ที เนี่ยเข้าไปขังอยู่ในห้องข้อเหวี่ยงนะครับ เวลาเราสตาร์ทมันก็เลยดันน้ำมันขึ้นหัวลูกสูบทำให้หัวเทียนเปียกแฉะ จากนั้นเมื่อตรวจสอบต่อไปก็เจอปัญหาคือน้ำมันเบนซินที่อยู่ในคาร์บูเรเตอร์เนี่ยมันเป็นน้ำมันบูดน้ำมันเน่า จนสีมันกลายเป็นสีเหมือนกับน้ำชา <laughs> เสร็จแล้วครูก็เลยทำไมครับ ถอดคาร์บูเรเตอร์มาดู เอาคาร์บูเรเตอร์มาล้างที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้เป็นไงงามไส้ไหมครับ ทากาวหรือทาประเก็นเหลวมาเพียบเลย แล้วคาร์บูเรเตอร์ ไอตัวนมหนูเดินเบานมหนูตัวเล็กก็เป็นไงครับ อุดตัน เพราะครูก็ดูให้ลูกศิษย์ที่อยู่ประมาณ สี่ห้า คนดูทุกคนก็คือว่า นมหนูมันตัน นมหนูตัวเล็กมันตันแล้วรถมันจะติดยากติดง่ายละครับ มันก็ต้องติดยาก ติดแล้วมันก็เดินเบาไม่ได้ เวลาเราจะเร่งมันเป็นการส่งความเร็วจากวงจรเดินเบาไปสู่วงจรเร่งหรือวงจรความเร็ว ถ้าวงจรเดินเบามันยังไม่ดีไอ้วงจรเดินเร็วมันก็ไม่ได้เรื่อง นะครูก็จัดการล้างคาร์บูเรเตอร์แล้วก็เป็นไปตามที่คาดคือปะเก็นถ้วยลูกลอยที่เป็นทรงเหลี่ยมๆหน่อยน่ะมันแข็งมันกรอบ มันก็เลยมีหลุดมาสองชิ้น แล้วจะไปหาปะเก็นถ้วยลูกลอยได้จากที่ไหนณวันนี้ นะครูก็เลยต้องเอาปะเก็นเหลวหรือเอากาวทาเหมือนเดิมแต่ตอนประกอบเนี่ยคือครูเป็นคนมาประกอบเอง ก็จะต้องเอานิ้วก้อยเนี่ยทาปะเก็นเหลวหรือกาวแล้วค่อยๆแตะอันเนี้ย ก็จะไม่มีปะเก็นแลบออกมาจนน่าเกลียด นะก็ประกอบกลับเข้าไปใส่อะไรต่างๆเข้าไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นครูก็มาเปิดก๊อกเนื่องจากว่าครูเนี่ยเติมน้ำมันเบนซินกลับเข้าไปแค่หนึ่งลิตร มันก็จะต้องบิดก๊อกไปที่ตำแหน่ง reserve นะครับพอประกอบเสร็จเปิดก๊อกใส่ครูมาสตาร์ทมือทีสองทีรถสตาร์ทติดได้ง่าย นะแต่ว่ายังเดินเบาดับครูก็มาขันสกรูตั้งลูกชักลูกเร่งขึ้น ตอนนี้เครื่องยนต์ติดได้เดินเบาได้เร่งได้เปิดสวิตช์กุญแจ บีบเบรกหลังครับเบรกหน้าสวิตช์ stop เบรกเสียสตาร์ทมือ ติดได้ครับ เดินเบาได้ ลองเร่งให้ครูหน่อย อ้าว ดับเครื่อง เปิดสวิตช์กุญแจ บีบเบรกหลังสตาร์ท <laughs> แล้ว เอาดับเครื่อง แล้วครูก็ถามว่าช่างที่ทำมาก่อนหน้านี้ คุณทำกันมายังไงครับ คาร์บูเรเตอร์ครูเคยบอกแล้วเนี่ยเพิ่งสอนลูกศิษย์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต่อเนื่องมาถึงวันจันทร์ว่า ในระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยคาร์บูเรเตอร์เนี่ย คาร์บูเรเตอร์มันเปรียบเสมือนหัวใจของระบบ มันถูกออกแบบมาค่อนข้างละเอียดพิถีพิถัน เพราะฉะนั้นถ้าเวลาคุณคิดว่ามันมีปัญหา คุณก็ควรจะต้องเอารถหรือเอาคาร์บูเรเตอร์ไปให้ช่างผู้รู้ที่มีความชำนาญและทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบให้เขารื้อให้เขาถอดประกอบปรับจูนปรับแต่งให้ แต่ถ้าเกิดคุณไปหาคนที่รู้ไม่จริงเนี่ย ออโต้โช้คโช้คไฟฟ้าก็ทำไมครับพังนี่คือกูไม่ได้ใส่ตัวออโต้โช้คนะครับ
พังแล้ว
อ่าพังหักไปแล้ว ไอตัวท่อนมหนูออโต้โช้คไฟฟ้ากูก็ทำไมครับ ไปดัดจนมันแตกหักไปหมดแล้วแต่หลังจากล้างเสร็จครูไม่ได้เปลี่ยนอะไรอะไรเลยแค่เปลี่ยนน้ำมันอย่างเดียวใช่ป่ะครับสตาร์ทติดง่ายทีนี้เดี๋ยวครูจะสตาร์ทตีนอ่ะเปิด on แก๊สให้ครู ก็ ฝากเอาไว้เป็นแนวทางนะคะว่าอันดับเครื่องเลยครับ จะรื้ออะไรจะทำอะไรอ่ะมันไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกแต่ อะไรบางชิ้นบางอย่างเนี่ยมันถูกออกแบบมาละเอียดมันก็ควรจะไปหาคนที่รอบคอบพิถีพิถันคนที่มีความรู้ความเข้าใจ ทำ ถ้าไปทำกันเองเนี่ยพอมันพังมาพอมันเสียมาพอมาถึงครูมาให้ครูแก้เนี่ย บางทีมันก็ต้องใช้เวลาใช้งบประมาณเยอะนะเดี๋ยวท่านผู้ชมมองลอดจากคันนี้ไป ยามาฮ่าฟีโน่ มาเมื่อช่วงประมาณสักบ่ายสามโมงกว่าๆนะครูนั่งกินขนมนั่งพักเบรกอยู่บอกว่า มอเตอร์ไซค์คิวเขาแนะนำให้เอารถมาดู รถขี่ๆมามันสตาร์ทไม่ติดมันดับ ครูบอกเดี๋ยวครูดูให้ในเบื้องต้นนะปรากฏว่าเอามาสตาร์ทตีนก็ไม่มี สตาร์ทมือก็ทำไมครับแคก แคกแคก เอาแบตเตอรี่รถคันดีๆไปใส่ให้สตาร์ทมือก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
พอมันมีปัญหาอย่างนี้ปุ๊บมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่อะไรครับแบตเตอรี่ ก็เอาแบตเตอรี่ดีไปแล้วใช่ไหมยังมีปัญหาเลยแบตเตอรี่ดีแล้วยังมีปัญหาอยู่ก็ต้องไปที่อะไรครับมอเตอร์สตาร์ท มอเตอร์สตาร์ทเสร็จต้องไปดูเลยครับ one way start มันติดขัดหรือเปล่า สุดท้ายก็ต้องไปดูเครื่องยนต์ใช่ไหมเครื่องยนต์ลูกสูบเบรกลูกสูบติดตายไหม เพราะนั้นบางคนเอารถมาให้ซ่อม คุณหมักหมมปัญหาไว้เยอะไว้ยาวนาน พอมาให้ครูซ่อม จะให้ครูอะไรนะเปลี่ยนแค่ตรงนี้สองร้อยแล้วหายเลยบอกบางที ทำให้ไม่ได้หรอกครับ
ดีสายเกินไปแล้ว
เออ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเนิ่นๆคุณไม่แก้ไขคุณปล่อยให้มันสะสมมาพอมันเยอะปุ๊บเวลามาซ่อมรายจ่ายมันก็เยอะ โอเคนะก่อนจบคลิปคันนี้ on switch สตาร์ทมือ ทีเดียวติดเดินเบาได้ อ่า เร่งได้อ่าดับเครื่อง on switch สตาร์ทตีน อ่าอ่าดับเครื่อง ก็ต้องขอขอบคุณท่านนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ